สวัสดีจ้า EP นี้อีแม่จะมาสรุปค่าใช้จ่ายที่นาวานอนโรงพยาบาลทั้งหมด 7 วันกับ 6 คืนนะคะ ก่อนอื่นออกตัวก่อนว่านาวามีประกันสุขภาพนะคะ น้องทำตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ก็เลยต้องมารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนตามสิทธิ์ที่เราได้เนาะก็คือเราก็ซื้อความสบายใจให้ลูกเรานะคะ ทีนี้ก็รักษาทุกอย่างค่ะ เขาดูแลดีหมดเนาะเอกชนเนาะเราก็ยอมจ่ายเพื่อลูกเราปีหนึ่งก็ 30,000 กว่าบาทสำหรับของนาวานะคะนะวงเงินก็พอรักษาได้นะคะจำนวนเงินนะคะนะที่เราจ่ายไปเราจะจ่ายทุกปีนะคะนะมันเป็นการซื้อประกันสุขภาพเนาะให้ลูกเรานะคะนะ ก็ตามทุนทรัพย์ที่เรามีแล้วกันเนาะไม่ได้ดราม่าว่าเออต้องซื้อประกันให้ลูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยถ้าเกิดเราพร้อมเราก็ซื้อไว้ให้เขาดีที่สุด เพราะว่าเด็กที่อายุช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงทั้ง6ถึง7ขวบอะค่ะ เขาจะป่วยบ่อยมากทั้งภาคทั้งมีแฟนคลับอยู่ด้านข้างนะคะ ตอนนี้นะ ก็สรุปคร่าวๆนะคะนะ7วัน 6 คืนโรงพยาบาลเอกชนนะคะนะ นาวาก็รักษาเต็มที่นะคะ คุณหมอและพี่พยาบาลดูแลดีมากนะคะนะ เราก็ดีใจค่ะที่เรายังมีกำลังพอที่จะดูแลส่วนนี้ของลูกได้นะคะ แม่ก็สบายใจนะคะนะ เราก็รู้สึกว่าเออเราจะได้ไม่ห่วงลูกมากนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอีแม่สรุปเป็นรูปภาพวิดีโอด้านหลังคลิปนะคะนะ แม่แม่ท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อหาซื้อให้ลูกดูนะคะ ตัวนี้เนาะเย้ำนะคะว่าตามกำลังทรัพย์เรานะคะ ไม่ดราม่ากันเนาะเพราะว่าเอาตามที่เราไหวนะคะ เนี่ยเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ก็รอรถตู้มาส่งที่รถนะคะ ไปส่งเราที่รถที่ลานจอดรถนะคะนะ ส่วนตัวเลขก็ดูด้านหลังคลิปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนาวาก็หายดีแล้ว
<laughs>
bye bye ครับ หัวเราะรูปฉัน มีเด็กหัวเราะรูปฉันด้วย bye bye ครับ